สวัสดีครับอาคลิปนี้จะพาไปเบิ่งจุด อพยพอีกจุดหนึ่งครับอยู่สุรินทร์อยู่อำเภอ ลำดวน นี่พี่เสี่ยชาติซื้อสปอร์ตนะครับเพิ่นสิได้นำเสื้อผ้าเป็นผ้าไหมเด้ครับเนี่ย ไปมอบให้อยู่จุดอพยพนั้นนะครับ อีกจุดหนึ่งเมื่อกี้แล้วไปร่วมกับทางทีมค่ายอ้อ แล้วอยู่ที่บุรีรัมย์เดี๋ยวเราสิไปพอดีทาง พี่ชาติเพิ่นประสานแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางน้องเพิ่นอยู่ อำเภอลำดวนสุรินทร์เนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานอยู่ศูนย์เพิ่น จะฝากให้ซื้อที่ มุ้งครอบนะครับอยู่จุดนั้นมันยังขาดอยู่ ฝากให้ซื้อมุ้งครอบผู้ใหญ่ กันยุงมื้อแลงนะครับ สิบอันแล้วก็มุ้งครอบเด็กยี่สิบนะครับตอนนี้เราแวะอยู่ที่ ร้านโย พาณิชย์ สุรินทร์ ป่ะเข้าไปเลือกเบิ่งครับ
ยังแน่ก่อนพี่หมอมุงยังแน่ก่อนมุงยังแน่ก่อน
มุงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สิบเด็กน้อยยี่อ่ะ ง่ายๆนี่ไงมุง โอ้ บอกเพิ่นหยิบให้เลยแล้ว เอายี่ห้าเจ้าบัน ประสานเพิ่นประสานเลยไปยัง ไม่ประสานเพิ่นเลยเหรอ
นี่น่ะพระพรมากับอันนี้น่ะ
เพิ่นให้เลือกเอง โอ้ร้านใหญ่เลยเหมือนกับซ่อมห่างเหมือนตอนนี้ เท่ากับห้างเลยตอนนี้ อยากได้มุ้งครอบเด็กยี่สิบห้าผู้ใหญ่ยี่สิบอยู่ตรงไหนครับมุ้งครอบ มุ้งครอบเด็กยี่สิบห้าผู้ใหญ่ สิบมันว่าเหรอ มุ้งครอบ สิบ กำลังจะซื้อมุ้งครอบไปศูนย์อพยพสุรินทร์ครับ
เอามาครอบเด็กยี่สิบห้าหลัง
ที่นอนเด็กอนุบาล
เอานี้อันนี้ยี่สิบห้าหลัง อะไรนะยี่สิบห้าหลัง
พี่อันของคนใหญ่พี่เอาตัวไหน
ของคนใหญ่บ่
จ้ะ
ถ้าตัวนี้ล่ะครับ
เดินไป
อ๋อ รถเข็นมาครับ เออ นี่ละ นี่ละ
มาเนาะ
มุ้งครอบ รถพิเศษขะไซ
ยี่สิบห้านะคะพี่
ยี่สิบห้าครับ เด็กเนี่ยยี่สิบห้า
ครบแล้ว ครบแล้วใช่ไหม
เพิ่นถ้าเป็นโหลรถแม่นบ่นี่เพิ่นลดราคาบ่นี่
มีราคาโหลค่ะพี่
โอ้
จ้ามีราคาโหลให้
คิดราคาโหลเนาะ
แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นเศษที่เอายี่สิบห้านอกก็จะเศษหนึ่งจ้ะ
ครับครับครับ
ครับ
เดี๋ยวถามก่อนว่ามุ้งใหญ่เนี่ยเขาจะเอาแบบครอบหรือว่าแบบกลาง โทรศัพท์มาพี่ก่อน
เกือบไม่ทัน เบิ่งจับ จี พี เอส มาว่าเหลืออีกสามสิบนาที ปิดสิบเจ็ดสามศูนย์บ่
แต่ถ้าลูกค้าอยู่ก็เราก็ยัง
ห้า ห้าโมงครึ่งอ๋อ
จ้า
เพราะว่าจะเอาไปศูนย์อพยพ
ถ้า
ที่ที่อยู่ลำดวน
สะดวก
เด่นในมุ้งมุ้งครอบของเด็กใช่ไหมเอาเป็นมุ้งครอบใช่ไหมยี่ห้าเนี่ย
ถ้ามีเบอร์พี่ก็ search ดูในเน็ตก็ได้ถ้ามีของก็พี่โทรมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ จะได้เร็วจ้ะ
ครับโอเคมุ้งมุ้งผู้ใหญ่นี่เอาแบบกลางหรือแบบครอบ
มุ้งครอบ
อ๋อแบบ
กลาง
กลางสี่มุม
กลาง โอเคได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอนมาให้พี่เลยห้าพันเดี๋ยวพี่จัดการโอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาคุณหมอจัดการเลยงบห้าพัน
ไปศูนย์นะครับ
เอานี้ให้สิบเลย
อีเอาอีกสอง
หืม ออเดอร์มง
ไม่
คนละอันบ่คนละเจ้าบ่
ไม่ได้รับใช่ไหม มาขาวห้าฟุตห้าสิบหลัง
ไม่มีใครบอก
เออพี่ไปข้างหน้า
เอาอันนั้นสิบอันนี้สองอะไร
เขาบอกว่า
มันจะเกินห้าพันอยู่ดีๆไม่เป็นไร
คิดเงินไปแล้ว แล้วก็มีขันด้วย
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นนุ่นออกขันไปแล้วขันสามสิบเองแล้วถ้าพี่ ถ้ายังไม่ออกก็พาขึ้นไปไปถาม
ไป
เรียบร้อยค่ะ
จ่ายตังค์ที่ไหนครับ
ด้านหน้าค่ะพี่ไปด้านหน้าเลยค่ะเดี๋ยวเอาไปให้นะคะ อ่ะหนูบอกพี่
ไป ได้แล้วครับมุ่งไปศูนย์ ไปที่ ศูนย์อพยพลำดวน ผู้ใหญ่สิบเด็กยี่สิบห้า มุมนี้มุมนี้ นะครับเตรียมมงไปศูนย์อพยพ ที่อำเภอลำดวนสุรินทร์
อำเภออะไรนะ
ลำดวนวะ ลำดวนสุรินทร์วะ
ครบห้าครบสิบอันไหม
ได้เลยครับมุง เดี๋ยวไปขึ้นรถ จะออกไป ศูนย์ต่อครับนี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ศูนย์อพยพ ลำดวนสุรินทร์ครับ ได้พี่ชาติเสียชาติสื่อสปอร์ตมหาสารคามเพิ่นได้ อ่า ผ่า เสื้อนะครับเสื้อใหม่เต็ม จำนวน หนึ่งคันรถพุ่นละครับแล้วก็เป็น มุ้งครอบมุ้งครอบนี่เป็นทางศูนย์เพิ่นฝากประสานให้ไป ซื้อมุ้งไป ส่วน เอาเจอกันที่ศูนย์ครับ